แกร็บส่งของที่บ้านร้าง เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องนี้เพื่อนผมที่ชื่อเกมเล่าให้ฟังสดๆร้อนๆเมื่ออาทิตย์ก่อน ฟังแล้วหลอนจนผมไม่กล้าสั่งแกร็บตอนกลางคืนไปพักหนึ่งเลย คือเกมมันเป็นพวกชอบสั่งของออนไลน์ดึกๆดื่นๆครับ วันนั้นก็เหมือนกัน ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ มันหิว แต่ขี้เกียจออกไปซื้ออะไร ก็เลยเปิดแอป Grab สั่งร้านอาหารใกล้ๆบ้าน ร้านนั้นก็ขึ้นว่าเปิดอยู่ แถมมีคนขับรับออเดอร์ไวมาก เกมมันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก รอของมาส่งตามปกติ แต่พอใกล้ถึงเวลาส่ง แอปมันก็แจ้งเตือนว่าคนขับกำลังจะถึงแล้ว แต่ใน map ที่แอปโชว์ ปรากฏว่าพี่คนขับ Grab แกไม่ได้ขับมาตามถนนปกติครับ แต่เหมือนแกกำลังจะเลี้ยวเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆที่เกมไม่คุ้นเลย แถมสุดซอยนั้นใน map มันขึ้นเป็นเหมือนที่ดินรกร้าง ไม่มีบ้านคน เกมมันก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว รีบโทรหาคนขับทันที ปรากฏว่าโทรติดแต่ไม่มีใครรับ เกมมันโทรอยู่หลายครั้งก็ไม่มีใครรับเลย ใน map พี่คนขับก็ยังขับเข้าไปลึกเรื่อยๆ ในซอยนั้น จนกระทั่งจุดสีแดงที่เป็นรถของคนขับ มันหยุดนิ่งสนิทอยู่ตรงกลางที่ดินเปล่าใน map นั่นแหละ เกมมันเริ่มกลัวแล้วครับ รีบโทรกลับไปที่ call center ของ Grab เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เจ้าหน้าที่ก็พยายามติดต่อคนขับ แต่ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน บอกแค่ว่าจะพยายามตามเรื่องให้ ระหว่างที่รอ call center ติดต่อกลับ เกมมันก็ลองโทรหาเบอร์คนขับอีกครั้ง คราวนี้โทรติดครับ แต่ปลายสายเป็นเสียงซ่าๆ เหมือนไม่มีสัญญาณ แล้วก็ได้ยินเสียงลมหวีดหวิวเบาๆ เหมือนคนกำลังอยู่ในที่โล่งๆ เกมมันพยายามพูด แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลย สักพักสายก็ตัดไปเอง เกมมันเริ่มนั่งไม่ติดแล้วครับ มองไปที่ประตู ระแวงว่าจะมีใครมาเคาะ จู่ๆแอป Grab ในมือถือมันก็แจ้งเตือนว่าออเดอร์ของคุณถูกส่งเรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่เกมยังไม่ได้รับของเลย แล้วใน map จุดสีแดงก็ยังคงอยู่นิ่ง ๆ ที่เดิม กลางที่ดินเปล่านั่น เกมมันเริ่มกลัวแล้วครับ รีบเปิดแชทในแอปที่คุยกับคนขับ ปรากฏว่ามีข้อความใหม่ส่งมาจากคนขับด้วย เป็นข้อความสั้นๆ ที่อ่านแล้วเย็นยะเยือกถึงกระดูกสันหลัง ข้อความนั้นเขียนว่า ถึงแล้วครับ บ้านสวยจัง ออกมารับของหน่อยสิครับ เกมมันแทบจะกรี๊ดออกมา บ้านมันไม่ได้อยู่ในซอยนั้นสักหน่อย แล้วทำไมคนขับถึงบอกว่าถึงแล้ว แถมยังบอกว่าบ้านสวยจัง ทั้งๆที่ใน map มันเป็นที่ดินเปล่าชัดๆ เกมมันรีบล็อกโทรศัพท์ ปิดไฟทั้งบ้านแล้วหมอบอยู่ใต้เตียง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ กลัวว่าจะมีใครมาเคาะประตู หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง call center ของ Grab ก็โทรกลับมา บอกว่าติดต่อคน